สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตั้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญคุณเปิด
อ่า
ผมไปฉีดกันแดด
วันนี้มาในเรื่องราวของปืนที่เป็นปืนที่มีแบรนด์โอ้ย
สดชื่น สดชื่นมาก
ที่มีแบรนด์ค่อนข้างที่จะเก่าแก่นะครับในใน
เอส พี เอฟ ห้าสิบ
ในวงการปืน
พี เอบวกบวกบวกสี่บวก
พวกเราจะรู้อยู่ว่า
กันได้ทั้งยูวี
เอสเค เนี่ยคือปืน
เอแล้วก็ยูวี บี
ของเยอรมันที่มีประวัติอันยาวนานนะครับ
นะครับแสง blue light ก็กันได้นะครับผม เป็นสเปรย์กันแดดน้ำแร่นะครับ
เฮ้ย
พอเลยนะ ต่อไปนี้มึงไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้า
ที่เข้าตาแล้วก็ไม่เอาคุณพูดไปสิ
เดี๋ยวก่อนสิ
ผมก็ขายของของผม
โอเค เรามาดูกันปืน เอส เค นะครับ
ครับผม
อ่านภาษาอังกฤษ เอส เค ตัวย่อมาจากอะไร
Heckler and Koch
อ่าครับ
ไม่รู้ผมออกเสียงถูกไหมนะ ออกเสียงผิดขออภัยครับ
เออ ตัว เอส เค เอส พี เอฟ เท่าไหร่นะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ
อ๋อ โอเค
<laughs> เอออันนี้ดีอันนี้ดีอ้าวสวัสดีครับ
ไป เออ อันนี้ดี อะไรครับ
ท่านอบต
<laughs> ทำไม
ไปออกตรวจพื้นที่อะครับวันนี้
อ๋อ พอดีผมไปงานบวชมา
อ๋อเหรอครับ
ไปให้อาวาสกับพ่อนาคมา
แล้วใส่ซองให้เขาเท่าไหร่
ไม่รู้เลยว่ะ
โอ้โหทองเต็มตัวขนาดนี้ผมว่าต้องใส่ซองหนักเลยแหละ
เอาอีกแล้ว
นะ
ไปไปไปพูดเรื่องปืน
แหวนก็ทองนาฬิกาก็ทองสร้อยก็ทอง
<laughs> อ่ะ โอเค
อะไรล่ะ
เราออกงานผู้ใหญ่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วตอนนี้นะ
อ๋อเป็นผู้ใหญ่แล้วเอาเป็นผู้ใหญ่ด้วย นอกจากเป็นอบตแล้วเป็นผู้ใหญ่ด้วย
เราเป็นผู้ใหญ่ครับ โอเค มาพูดกันต่อ ปืนเอสเค
ปืนเคลียร์แล้วนะครับปืนเคลียร์แล้ว
นะครับวี พีไนน์ เดี๋ยวผม ผมขออนุญาตปลดแมกกาซีนนะ
ครับ
จะได้ดู ดู
อืม
ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นปืน เอ่อ จากเยอรมันนะครับ เป็นปืนจากเยอรมัน
เป็นปืนสวัสดิการที่
นะครับ
made in German
อ่าใช่
ครับ
อันนี้เป็นสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ
นี่ แมกกาซีนเขียนไว้เลยครับ made in German นะครับ
อ่านะครับที่เฟรมก็เขียนว่า Made in Germany นะครับ กระบอกนี้นะครับ วี พี ไนน์ อ่า ในกล่องให้อะไรมาบ้าง ให้แม็กสองตัว
ครับแก้มแล้วก็ด้าม
นะครับ อ่าด้ามหลังเปลี่ยนได้นะครับ
เสริมแก้มเสริมด้าม
เปลี่ยนได้สามอันส่วน
อ่า แล้วก็ที่โหลดลูกครับ
อ่านะครับ
ที่ช่วยโหลดลูก
ปืนสวยอะ ปืนสวย
คือต้องบอกนิดนึงว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับที่เราเลือกมารีวิวในวันนี้เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อวันเราเข้าไปที่ร้านเทเวศนะครับแล้ว
อืม
กำลังเข้าไปดูว่าจะเอาตัวไหนมารีวิวปรากฏว่ามีลูกค้ากำลังเข้ามาซื้อกระบอกนี้พอดีเลย
อ่า ครับ ใช่
เราก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกันนะครับเขาก็บอกว่าเออเขาชอบกระบอกนี้ที่มันมีแบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ครับ อืม
นะครับและเป็นปืนจากฝั่งยุโรปนะครับ
อืม
คือในบ้านเราเนี่ยมันก็มีปืนจากฝั่งเอเชียบ้านเราก็มีเพื่อนบ้านเรานะครับหรือว่าจากส่วนมากก็จากฝั่งอเมริกานะครับแต่งานจากฝั่งยุโรปเนี่ยก็ก็มีเหมือนกัน
ครับใช่ อืม อืมใช่
นะครับ
คือปืนกระบอกนี้เราฟังจาก พี่ที่เขามาเลือกซื้อเนี่ย
ครับ
เราได้ข้อมูลดีๆเยอะนะว่าปืนมันเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะทันสมัย
เออ คือเขาเขาจะมาซื้อเนี่ยเขาต้องรีวิวทำการบ้านมาดีกว่าเราอยู่แล้ว
อ่า อ่าใช่
ครับ
เราก็เลยตกลงปรงใจว่างั้นผมเอากระบอกเนี้ยมาทดสอบดีกว่า
เออ เออครับ
จะได้จะได้เขาเรียกอะไรจะได้เป็นข้อมูล
เออ
ในการยิงให้กับพี่ๆเขาด้วย
ตัวนี้เป็น วี พี ไนน์ ไม่รู้พูดพูดชื่อรุ่นไปหรือยังไม่รู้พูดไปแล้วมั้ง
นะครับ พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
เป็นขนาดเก้าเนาะพี่
ขนาดเก้าตัวนี้ศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หลังเป็นศูนย์หลังแบบปรับไม่ได้นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าเป็นศูนย์หน้าแบบในไซส์นะครับมีจุดเขียวนะครับ
ครับ ปรับซ้ายขวาได้เลื่อนเลื่อนซ้ายขวาได้แล้วก็ magazine ให้สิบเจ็ดนัดให้มาสองแม็กนะครับ
อ่าเคาะซ้ายขวาได้ นะครับ อ่า นะครับ โอเค
คือต้องบอกว่าปืนจากฝั่งยุโรปในราคาสวัสดิการเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะพี่นะ
โอ้ ใช่ใช่
ของดีราคาถูกนะครับ
คือจริงๆ เอาแค่เอาแค่ Made in Germany ก็คุ้มแล้วนะเพราะหลังๆเนี่ยปืนที่เข้ามาส่วนใหญ่เราจะรู้อยู่
อืม
เอส เค เองก็มีโรงงานที่อเมริกา
เออ
แต่กระบอกเนี้ยกับกับเป็น เอส เค ที่มาจาก
อืม
โรงงานที่เยอรมนีนะ
นี่กี่บาทเนี่ยพี่
ไม่รู้
ไม่เนี่ยหมายถึงแหวนเนี่ยกี่บาท
อืม
ฮะ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้จริงๆหรือไม่บอก
ไม่ ไม่รู้
ขอได้ไหม
ขอได้ เอาไปคุณอยากได้อ่าอ่าผมถอดให้เลย
เนี่ยเนี่ยแหวน มาถอดเนี่ยอยากได้
ผมถอดให้เลยนี่
คือผมแซวเขาตั้งแต่ในคลิปที่แล้วแล้วเห็นไหมฮะ
เออ
แหวนทองเป็นแหวนตะปู ใช่ไหม
เออ จะได้เลิกแซวสักที
ให้จริงวะเนี่ย
ให้จริง
เฮ้ย ทองจริงวะเนี่ย
เออไม่ใช่ว่านี่ไง
ทองจริงวะเนี่ยถอดให้กันเลยเนี่ย
เออแล้วผมรู้ด้วย ผมจะบอกด้วยเจ้าของก็ยืนอยู่แถวนี้ด้วย
ของเวฟเหรอ ทองจริงวะเนี่ย
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
ผมเกรงใจอ่ะผมผมผมคืนให้อ่ะผมเอาอันนี้ดีกว่า
อ่านะ เอา
นี่ เนี่ย
เอาไหมเดี๋ยวถอดให้เลย
เอาอีกแล้ว
อ่าผมถอดให้หมดนะคุณอยากได้อะไร
นะโม
อ่ะมาพูดเรื่องปืนกันต่อเดี๋ยวไม่ได้ยิงเออตัวนี้ ตัวนี้จริงๆตัวนี้ผม
อ่ามีที่ช่วยขึ้นลำ
สำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับตัวเนี้ยเขาทำมาเพื่อให้ขึ้นลำง่ายขึ้นเห็นไหมครับ
ครับ
มันเป็นติ่งๆเป็นพลาสติกเนาะ
อ่าเอาไว้แบบคีบ
อ่าคีบง่ายๆเลยเห็นไหมเห็นไหม
ดึง ครับ แล้วก็ตรงนี้มี
ครับ
indicator บอกนะครับ
อ่านะครับบอกนะครับแดงๆว่าปืนพร้อมจะยิงหรือยังนะครับ
สถานะของปืน ครับ
ปืนเป็นระบบเข็มพุ่งนะ
เอ่อแล้วก็ตัวนี้ก็ถอดง่ายด้วยนะครับ
อ่า อ่าถอดง่ายมากนะครับ
ค้างสไลด์แล้วก็เลื่อนลงคล้ายๆคล้ายๆของซิกนะ
ใช่ครับจริงๆอ่าคล้ายๆของซิกแหละครับเนี่ย
คล้ายของซิก เออ
ค้างสไลด์แล้วก็ผลักลงธรรมดาอย่างนี้ครับ
แล้วก็ถอดออกไปได้เลย
เนี่ย แล้วก็ปลดสไลด์ แค่นี้เองนี่
เออ
นะครับเป็นปืนอีกยี่ห้อหนึ่งที่ถอดง่ายโอเค
ครับไปทดลองยิงกันดีกว่า
ไปยิงกันดีกว่าครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะยิง HK VP ไนน์ ด้วยลูก เอฟ เอ็ม เจ นะครับสามนัดผมจะยิงดูกลุ่มที่หัวนะครับพร้อม เริ่มยิง โอเค
โอเค ต่อเลยนะครับ ยิงสามนัดที่ตัวนะครับยิงดูกลุ่มกระสุน พร้อม
ต่อเลยครับ ยิง ห้านัดนะครับที่หัว พร้อม เริ่มยิง โอ้โห ปืนมันโหดจริงว่ะพี่ ปืนโหดมาก
ต่อเลยครับ ห้านัดที่ตัว
โอ้
โห อะไรวะ
<laughs> ไปไปดูกลุ่มกัน คือ โอ ซี ไนน์ ร้องอ่ะอย่างเงี้ยยิงอย่างเงี้ย โอ ซี ไนน์ ร้อง
อยากได้
โอเคครับหลังจากที่เราทดสอบด้วย เอฟ เอ็ม เจ นะครับที่ระยะเจ็ดหลานะครับนี่กลุ่มของผม หนึ่ง สอง สาม นะครับแล้วก็ยิงเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับอยู่ในโซนทั้งหมดนะครับอยู่ในหัวนี่ของกลุ่มของพี่ตั้มสามนัดแรกของพี่ตั้มนี่ยัดรูอยู่ตรงนี้เลยครับ
ครับ
สามนัดกลุ่มโหดมากนะครับพอเอ่อยิงเร็วขึ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับกลุ่มดีมากนะกลุ่มแบบเล็กกว่ากำปั้นอีก
อืม
นะครับ
เฮ้ยผมว้าวนะอันนี้อันนี้ว้าวจริงๆนะครับ
เออ
ปกติผมผมไม่ได้ จะว้าวกับปืนโพลิเมอร์ที่ไม่ใช่กล็อกสักเท่าไหร่
เออกลุ่มกลุ่มดีกว่า โอ ซี ไนน์ ที่เรายิงไปสัปดาห์ก่อนหน้านั้นอีกนะ
อ่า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  คืออันเนี้ยอันเนี้ยต้องบอกว่าอันนี้เป็นปืนสวัสดิการนะวี
เออ ครับ
พี ไนน์ กระบอกนี้เป็นปืนสวัสดิการ made in เยอรมันนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่า มันแม่นและไกลดีมาก
คุณภาพมาตรฐานยุโรป
เออไกลดีไกลดีจนแบบเฮ้ยผมตกใจอ่ะ
เออ เออ แต่แต่อย่างหนึ่งที่อยากบอกคือถ้าเกิดว่า เอ่อพี่ๆท่านท่านไหนเป็นเจ้าของอยู่นะครับก็แนะนำให้ใช้ เอฟ เอ็ม เจ
อ่าครับ
นะครับเอ่อ แอล อาร์ เอ็น ยิงไม่ได้นะครับยิงไม่ผ่าน
อ่าลูกกีฬาลูกกีฬาไม่เหมาะกับปืน
ครับ
วี พี ไนน์ นะครับบอกเลยนะครับไอ้ที่เราเห็นยิงกลุ่มกระสุนดีๆเนี่ยเรายิงด้วยลูก เอฟ เอ็ม เจ นะครับ
ครับ
นะครับโอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณร้านปืนเทเวศนะครับ
ครับ
ที่ส่งปืน วี พี ไนน์ สวัสดิการกระบอกนี้มาให้เราได้ทดสอบนะครับ
ของดีเลยอ่ะ
ของดีอันนี้ของดีจริงๆ
ครับ
อันนี้อยากได้จริงๆ
เออ
อืมอยากได้จริงๆ
แล้วก็ขอบคุณสนาม สามสามสาม รังสิตนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเรานะครับ
ครับ อ่านะครับ
แล้วก็ฝากขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอ่ออยากอ่านคอมเมนต์เยอะๆนะครับพี่ตั้มจะคอยตอบคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากมาทำกิจกรรมร่วมกับเรานะครับ
อ่าใช่ ครับ
อยากเรียนยิงปืนกับเรานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจมาคุยกันนะครับ
ครับ
M A K U Y G U N S นะครับผมติดตามพวกเราด้วยครับ
นะครับอ่านว่ามาคุยกันนะ อืม
วันนี้ลาไปก่อน
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ